โอเคนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับขออนุญาตฝากสินค้าแบรนด์ winban นะครับหรือว่าวินชลสิทธิ์ Official นั่นเองนะครับผมตอนนี้มีแค่เสื้อนะครับผมเป็นเสื้อยืดนะครับผมใส่ไปเที่ยวใส่อยู่บ้านใส่สบาย เนื้อผ้าสบายนะครับผมใส่แล้วไม่ร้อนนะครับผมนะครับเป็น เสื้อระบายอากาศชั้นดีเลยนะครับผมนะครับรูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ปุ่มนี่เลยนะครับผมเสื้อในราคา160 บาทนะครับมีทั้งหมด5สี5ไซส์นะครับผมไม่มีปลายทางนะครับผมนะครับผมนะครับเป็นสินค้า Pre-order นะครับผมส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผมเนาะนะครับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถสแกน QR Code ได้เลย ปุ่มนี่เลยนะครับผม สามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับหรือว่าใครไม่สะดวกสแกนนะครับสามารถ ไปกดที่คำอธิบายใต้คลิปได้นะครับจะมีรายละเอียดแจ้งไว้นะครับผมโอเคนะครับผมใครฝากด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่อยากได้เสื้อสวยๆนะครับผมไปใส่นะครับผมนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคไปชมคลิปกันเลยไป